สวัสดีครับเพื่อนๆนักธุรกิจ MLM ทุกท่าน วันนี้ผมสุวิทย์ คงเพ็ง นะ ก็คือเป็นนักเครือข่ายคนหนึ่ง ที่ทำธุรกิจมามีประสบการณ์อยู่ประมาณ 10 กว่าปี ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นอาชีพหลักแล้วนะก็คือไม่วอกแวกไปไหนเลยนะก็คือตั้งใจจะทำธุรกิจเครือข่าย ผมทำธุรกิจเครือข่ายมาประมาณ 10 กว่าปี ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จครับผม ถามว่าองค์กรมีเยอะไหม มีเยอะครับผม และถามว่าทำไมวันนี้นะผม ได้มาเปลี่ยนวิธีการทำงานนะเมื่อก่อนผมทำออฟไลน์ 100% ก็คือเหนือกลางอีสานใต้นะครับ ผมไปหมดนะฮะและก็ผม ใช้เงินที่ได้มาจากการค่าการตลาดของบริษัทขายตรง ที่ผมทำในแต่ละบริษัทนั้น ผมไปละเลงละลาย ไปขับไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นค่า support องค์กร ไม่ว่าจะเป็นค่าโรงค่าที่พักหลาย ๆ อย่างค่าน้ำมันอะไรต่าง ๆ นะ บางบริษัทผมได้มาเป็นหลัก6บางบริษัทผมได้มาเป็นหลัก7ผมใช้เวลาไม่นาน ผมใช้เวลาไม่นานเลยนะไม่ถึงปี 8 เดือน 6 เดือน ผมก็สามารถทำยอด แต่ผม ทำแล้ว เงินไม่เหลือ ถามว่าหนี้สินเพิ่มไหมไม่เพิ่ม แต่ไม่เหลือนะผมเลยกลับมานั่งคิดว่าเราจะทำอย่างไรดีกับธุรกิจที่เราก็ทำต่อไปนี้ก็คือ1ก็คือบริษัทที่ผมทำมา 3-4 บริษัท และประสบความสำเร็จอยู่นั้นก็คือ ทำออฟไลน์ 100% เพราะเมื่อมันไม่เหลือเกิดขึ้น ผมก็ต้องพินิจพิจารณาว่าเราจะหาวิธีการใดก็ได้ ผมบอกองค์กรตลอดเวลาว่า 1 บริษัท นะอย่าเปลี่ยนนะ ถ้าคุณเปลี่ยนขอให้คุณเปลี่ยนเป็น วิธีการหรืออาจจะเปลี่ยนหรือแก้ไขบางอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนบริษัทเนี่ยมันจะทำให้คุณเสีย ลักษณะที่ว่าคือมันเสียภาพพจน์ไปนะผมก็เลยตัดสินใจที่ทำธุรกิจอย่างจริงจัง แล้วก็ประสบความสำเร็จแทบทุกๆบริษัทที่ผมลงมือทำ ผมเป็นคนที่สมัครเครือข่ายไม่ใช่ว่าสมัครบ่อย และไม่ใช่สมัครปีละหลายๆบริษัทนะผมสมัครบริษัทไหนผมเล่นบริษัทนั้นเลยตรงนะ ปิดตาม้าลำปางเหมือนกันนะแต่ว่าผมมาสรุปมาประเมินค่าของตัวเองแล้วว่าหนึ่งถ้าเกิดเราทำกับวิธีการเดิมๆอย่างนี้ มันคงจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ประสบความสำเร็จแต่ไม่สูงสุดอย่างแน่นอน ผมเลยมานั่งพินิจพิจารณาเกี่ยวกับการทำงาน ผมว่าน่าจะหาเปลี่ยนวิธีการ วิธีการที่ผมจะเปลี่ยนก็คือหนึ่งผมเริ่มเรียนรู้ธุรกิจออนไลน์ขึ้น ผมเรียนทำความเข้าใจ ผมซื้อระบบเข้ามาศึกษาอยู่ที่บ้าน ในขณะที่ผมนั่งคุยอยู่กับท่านวันนี้ ผมก็อยู่ที่บ้าน ผมใช้เวลาในการเรียนรู้ประมาณ 3 เดือน ผมเริ่มจากไม่รู้อะไรเลยนะ จนถึงปัจจุบันนี้ ผมสามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ได้ อย่าพูดว่าร้อยเลยนะ แต่ผมสามารถที่จะมีรายได้จากนั่งอยู่ที่บ้าน มีรายได้จากธุรกิจเครือข่ายแบบออนไลน์ วันนี้ผมอยากจะเปิดใจกับเพื่อนๆทั้งหลายที่กำลังทำออฟไลน์อยู่ จริงอยู่เราอย่าทิ้ง เราทำออนไลน์สัก 80% และอีก 20% เราค่อยไปทำออฟไลน์ ผมไปเจออาจารย์คนหนึ่งที่เขาแนะนำและให้แนวทางให้แนวคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไปทำออฟไลน์อย่างนั้น คุณได้คนแต่คุณไม่ได้ใจ ในกรณีหนึ่งก็คือคุณได้ใจแต่คุณได้คนน้อย มันหลายๆอย่างที่มันผสมปนเปกันอยู่นะแต่ผมมาศึกษาธุรกิจออนไลน์นะบอกเลยว่าไม่ต้องเปลี่ยนบริษัทครับผมขอให้เปลี่ยนวิธีการนะผมได้ทำตัวนี้และผมได้ศึกษาระบบออนไลน์อยู่ประมาณ3 เดือนเต็มๆ ตอนนี้ผมบอกท่านได้เลยว่ามันเป็นหนทางใหม่และมันเป็นลู่ทางใหม่ที่ผมประสบความสำเร็จ ท่านลองสังเกตดูว่าคนที่ทำงานธุรกิจ MLM เนี่ยที่มีรายได้สูงๆนะมันมีอยู่ 2-3 กลุ่มแค่นั้นเอง ถ้าสรุปแล้วอาจจะไม่แค่2กลุ่มแค่นั้นเอง ก็คือ1กลุ่มของแพ็กทีม บริษัทไหนเข้ามาใหม่ๆมีการแพ็กทีมเกิดขึ้นวันแรกปุ๊บเขามีรายได้ทันทีเป็นล้านๆเลยนะครับนี่พวกนี้คือแพ็กทีมและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของคนที่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือของคนที่คือเข้าใหม่ในบริษัทนั้นๆเข้าใหม่ๆเลยนะต่อไปมันมีกลุ่มที่3อยู่นะมันจะมีกลุ่มที่3คือกลุ่มของคนทำธุรกิจออนไลน์ผมอยากให้ท่านทำความเข้าใจเรื่องธุรกิจออนไลน์สักนิดหนึ่งเป็นธุรกิจที่สวยงามมากๆถ้าเกิดว่าท่านอยากจะรู้วิธีการทำธุรกิจออนไลน์ยังไงท่านกรุณากดลิงก์ข้างล่างนี้นะทุกคำถามผมมีคำตอบนะครับท่านลองทำดูลองตัดสินใจทำดูถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ MLM 100% ครับผมจากสุวิทย์ คงเพ็งสวัสดีครับ